สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบราศีนะคะถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เดือนมกราคม 2564 จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก และผลสรุปโดยรวมในเดือนมกราคม ปี 2564 จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
อ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
มาเลย น้องปู
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ คุณค่ะ
น้องปู เดือนนี้เป็นเดือนคู่
ค่ะ
ไม่ใช่เดือนคี่
ฉันว่าแล้วคุณต้องพูดแบบนี้
<laughs> ก็เขาคบกับพิมพ์แล้วนะคุณอ้อยเดือน
ก็ต้องเป็นคู่ใช่ไหม
แล้วแถมเรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวมารุมกันอยู่ในเดือนคู่เยอะมาก พิมพ์ก็หวั่นใจไง
ค่ะ
ก็มีความกลัวนิดนึง
<laughs>
กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจ แต่พิมพ์ก็ดูแล้วนะ
ค่ะ
เขาไม่น่าจะเปลี่ยนใจ หรือเขาจะเปลี่ยนใจกันเนี่ย
อ่าฮะ
<laughs> The Moon ค่ะ
<laughs> โอเค เขากำลังคิดอยู่ค่ะ
คิดมากนะ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกพิมพ์รอได้นะคะ
ค่ะ แฮชแท็กพิมพ์รอได้
พิมพ์รอได้ขึ้นเลยค่ะ <laughs> มากับ9ถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนเข้ามามากมาย ยังไงเขาก็ยังเลือกดิฉันคุณอ้อย
ก็ให้เขาให้ถามเขาด้วย
พูดไม่ออกเลยเหรอคะ
<laughs> ก็ให้ถามเขาด้วย
นะ ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนปัตตานี เป็นเดือนที่มีการติดต่ออะไรกับลูกค้าเยอะมาก
ค่ะ
ถ้าคนที่ทำเจ้าของกิจการนะ ให้คุณรู้เลยว่ามกราเนี่ย
ค่ะ
หลังจากวันที่6ไป ทำไมต้องวันที่6 เพราะมีดาวย้าย เราบอกเขาแค่นี้พอ
ค่ะ
<laughs> เราจะไม่บอกเขาเยอะ เดี๋ยวเขาจะไม่ดูเราต่อ
เดี๋ยวดูต่อในจักรราศี
<laughs> หลังจากวันที่6ที่ดาวย้ายปุ๊บ มีการติดต่อเยอะมาก
ค่ะ
มีอะไรเขาไม่รู้เข้ามาเต็มไปหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแถมดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ไปถึง2ปีครึ่ง ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเรียกได้ว่ามีในเรื่องของลูกค้าเยอะมาก
ค่ะ
ใครที่เพิ่งเริ่มลงทุนใจเย็นๆนิดนึงลูกค้าอาจจะยังไม่รู้จักคุณ
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากนี้ไปเขาจะเริ่มรู้จักคุณ คุณจะมีเขาเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงอะไรที่เกี่ยวกับในธุรกิจที่คุณทำ
ค่ะ
ในเรื่องบางเรื่องที่คุณทำ ยิ่งถ้าเป็นอะไรที่ต้องติดต่อกับคนเยอะๆด้วย ยิ่งดีหลังจากนี้ไปจะดีมากๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วมีเนี่ย9ถ้วยก็คือมีอะไรเข้ามาเยอะมากเต็มไปหมด แต่ตัวคุณเองเนี่ยจะเลือกถูกหรือเปล่าแค่นั้น ถือว่ามีทางเลือกใหม่เกิดขึ้นในเดือนนี้
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเรามาดู
งั้นเรามาดูการงานกันเลยว่าเป็นยังไงค่ะ
การงานของคนลัคนาราศีกรกฎค่ะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
การงานเนี่ยต้องคุยนิดนึงว่าการงานดาวอังคารมาเป็นเกษตร
ค่ะ
เขาเป็น The Magician เลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ยดีนะ คือการงานดีนะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งนักรบแล้วนักรบก็ออกเลยค่ะ
ค่ะ
The Chariot
โอเค
การงานเรียกได้ว่าเป็นดาวแห่งนักรบคืออะไรคือดาวอังคารเป็นดาวเจ้าความขยันเจ้าความขยันมาอยู่ทับการงานทำให้ตัวเขาเองมีความขยันในเรื่องการงานการงานมีการลุกไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าต่อสู้ไปข้างหน้าจังหวะตอนนี้นะถ้าเขาถามว่าเอ้ยปูเดือนนี้ถ้าจะมีการแข่งขันถ้ามีการประมูลงานถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับต้องชิงดีชิงเด่นอะไรเรื่องการงานคุณได้ชัยชนะหมด
อืม ค่ะ อืม
คุณได้ดีหมดทุกอย่างเพราะว่าดาวอังคารมาเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วแถม The Magician หมายถึงว่าโชคลาภในเรื่องการงานมารอบทิศทาง The Chariot คือเนี่ยเห็นไหมยกเลยสู้ฝ่าฟันชนะหมดแล้วเป็นนักรบที่มีเกียรติด้วย
คุณเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของคุณ
ใช่
ได้ดีมากๆ
เขามี8ขาใครจะทันเขาล่ะคุณน้อย
<laughs> เออจริงนะ
<laughs> เรามีแค่2ขาเขามี8ขาเราวิ่งไม่ทันเขาหรอกนะ
อ่าฮะ ทำได้ดีมากๆอือฮึ
ใช่ต้องบอกว่าช่วงจังหวะนี้คุณจะได้ชัยชนะในเรื่องการงานคือจบเลยอะการงานคือคุณดีอะ
อือฮึ
ดีตั้งแต่เดือนแรกของปีแล้วอะ
ค่ะ
นะงั้นเรามาดูการเงินกันค่ะ
การเงินของคนลัคนาราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
การเงินเขาเป็น The Tower ค่ะ
โอเคค่ะ
จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะต้องเท้าความไปนิดนึงว่า10ไม้เท้าค่ะคนที่มีในเรื่องของอะไรในเรื่องของหนี้สินเก่านะต้องบอกอย่างนี้ว่าพอรู้สึกถึงเรื่องหนี้สินเก่าของน้องปู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนี้สินเก่าของน้องปูพอดาวการเงินมาเข้าปัตตานีเล็งมาปุ๊บทำให้ตัวเขาเองมีการเคลียร์
ค่ะ
คนที่เป็นหนี้สินเก่าก็ได้ไปเคลียร์ได้มีเงินไปเคลียร์เขาหรือคนที่มาติดหนี้คุณไว้เดี๋ยวเขาก็เอาเงินมาเคลียร์คุณ
ค่ะ ค่ะ
หรืออะไรแบบนี้คือมันเป็น2จังหวะเลยนะในเรื่องหนี้สินเก่าๆกันมาตั้งแต่ปี62
อือฮึ
63น่ะเรียกได้ว่าจังหวะชีวิตนี้เป็นจังหวะชีวิตที่ได้เคลียร์ของเก่า
อืม
เพราะ Tower คือของเก่าของเก่าได้เคลียร์กันได้มีการคืบหน้าได้ชัดเจนได้อะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เคลื่อนไปข้างหน้า
สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินอืม
แล้วก็10ไม้เท้าคือรู้สึกว่าการเงินช่วงนี้คือรับเยอะแล้วจ่ายเยอะด้วย
ค่ะ
มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจ่ายออกไปแต่รับเยอะไหมเยอะนะเพราะเดือนนี้คือการงานวิ่งไปข้างหน้าเหมือนเดือนที่แล้วเป็นเดือนอริเป็นเดือนที่เขาเหมือนทำไว้ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วเดือนนี้พอรับมาเยอะปุ๊บต้องจ่ายออกเยอะแล้วมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องลงทุนด้วยแล้วตัว
โดยเฉพาะอาจจะเอาไปเคลียร์ของเก่าใช่ไหมรับมาเพื่อไปเคลียร์ของเก่า
ใช่ ใช่แล้วเหมือนตัวเขาเองคุณอ้อยเหมือนกับว่าตั้งใจที่จะลงทุนของใหม่ด้วย
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะ
ค่ะ โอเคความรักล่ะคะ
ความรักเดือนนี
ความรักข้องคนลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง
ตั้งแต่เขาคบพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
อะไรๆก็ดูสว่างเขาเป็นเดอะสตาร์ค่ะ
ว้าว
ดาวอยู่บนฟากฟ้าหนึ่งในนั้นมีฉันด้วยแหละ
ค่ะ
ไม่รู้แหละยังไงคือดีแหละ
ค่ะ
Wheel of Fortune ค่ะแหมอยากจะหมุนวงล้อหนีเลยเหรอ
เยี่ยมมากค่ะ
ฮะ ต้องบอกว่าวงล้อนี้คือวงล้อแห่งความโชคดี
ค่ะ
การหมุนวงล้อไปในเรื่องคู่ครองคือวงล้อแห่งความโชคดีเพราะอะไรเพราะดาวปัตตานีมาเป็นเกษตรคนที่อยู่กับคู่ทำธุรกิจร่วมกับคู่
ค่ะ อือฮึ
ทำงานกับคู่หรือลงทุนกับคู่ได้ดีหมด
ค่ะ
รวมถึงคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาคือตอนนี้คือบอกเลยว่าจังหวะชีวิตตอนนี้คือปูพยายามมีในเรื่องคู่เข้าไว้เนี่ยคือดีหมด
ค่ะ
แล้วสำคัญเลยอะไรพอดีปุ๊บห้ามมีปัญหากับคู่ห้ามทะเลาะกับคู่หรืออย่ามีปากเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนอย่านิ่งอย่าเงียบเหมือนที่ผ่านมาเพราะเราขายประโยคนั้นทิ้งไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ใช้อีกแล้วเพราะฉะนั้นปูต้องเปลี่ยนตัวเองนะเพราะปูเป็นคนที่ไม่พูดไงคุณอ้อยพอมีอะไรก็ไม่พูดไม่อะไรทั้งนั้นเลือกที่จะเงียบ
ค่ะ ใช้แค่รู้สึก <chuckles> รู้สึกในตัวของตัวเองในใจของตัวเองค่ะ
แล้วก็เงียบแล้วก็ทำให้ปัญหานะมันคาราคาซังแล้วก็เอาความบั่นทอนอะไรมาใช้แต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ทุกอย่างดีแล้วเพราะฉะนั้นคุณมีอะไรคุณต้องพูดกันให้เข้าใจนะคุณมีอะไรคุณแบบว่าเขาเรียกได้ว่าพูดเลยออกความเห็นเลยหรือว่าอะไรเลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นแบบนี้ได้จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ บางทีถ้าเราไม่พูดถ้าเราไม่สื่อสารไปเขาก็ไม่รู้
เขาก็ไม่รู้ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะนี้ดีแล้วพูดแล้วดีเพราะดาวพุธมาทับด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องคู่คือดีแล้วเดอะสตาร์บอกเลยนะว่าคนที่ตั้งใจอยากจะมีบุตรในช่วงปีนี้ก็มีความสำเร็จตั้งแต่เดือนแรกเลย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก่อนวาเลนไทน์ก็อาจจะมีได้แล้วด้วยต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเนี่ยเดอะสตาร์ออกมาดีมากๆ
ค่ะ
Wheel of Fortune เนี่ยคือความโชคดีในเรื่องคู่ถ้าใครยังไม่มีคู่วงล้อนี้จะหมุนไป
ค่ะ หมุนขึ้นแล้วตอนนี้วงล้อหมุนขึ้นแล้ว
ใช่ทำให้คุณได้เจอคู่
ค่ะ
ในช่วงเดือนนี้เลยนะคะ
ผลสรุปโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ คุณค่ะ
บทสรุปเขาเป็นอัศวินดาบค่ะ
โอเคค่ะ
action ค่ะเดือนหน้าเป็นเดือนแห่งการต้องสู้ต้องทำต้อง action ใช่แล้วก็ก้าวดาบค่ะ
ค่ะ รุยไปข้างหน้า โอเคค่ะ
เดือนหน้าเป็นเดือนมรณะ
ค่ะ
เป็นเดือนที่ต้องบอกคุณว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่คุณไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลเพราะดาวมรณะมาอยู่ในลาภาลาผลคือจากนี้เป็นต้นไปน้องปูน่ะมีจังหวะชีวิตที่ลุกไปข้างหน้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เริ่มดีแล้วเพียงแค่คุณต้องเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่ด้อยในดวงชะตาเช่นการพูด
ค่ะ
การเก็บความรู้สึกไว้ไม่บอกใครจะเก็บไว้ทำไมนักหนาความรู้สึกไม่ใช่เงินทอง
อืม <chuckles>
ดอกเบี้ยมันไม่ได้ขึ้นตามหรอกเพราะฉะนั้นมีอะไรน่ะอะไรที่ควรพูดก็ต้องพูดอะไรที่ควรบอกก็ต้องบอกเก็บไว้คนเดียวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
มันอาจจะไปบั่นทอนจิตใจได้
ใช
สิ่งที่เป็นสิ่งดีๆเราก็เก็บได้แต่อันไหนที่มันไม่ดีเราก็เอาออกไปบ้าง
่ ใช่ ถือว่าปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ
นะคะ ค่ะอ้อยมีข้อสังเกตให้นิดนึงสำหรับคนลัคนากรกฎจะเห็นว่าไพ่
ค่ะ
Major Arcana ออกเยอะมาก The Magician The Chariot The Tower The Star Wheel of Fortune The Moon มันมีเทคนิคแบบนี้นิดนึงค่ะคือว่าตอนนี้ดาวใหญ่ๆเนี่ยไปอยู่ที่มังกร
ใช่ อืม อืม
อยู่ที่มังกรแล้วดวงคุณคือกรกฎ
เล็งกันอยู่
คือมัน opposite คือมันเล็งกันอยู่อะไรก็ตามเหมือนไฟที่ส่องไปข้างหน้าค่ะเราจะได้รับผลกระทบค่อนข้างจะมากช่วงนั้นจะเป็นช่วงชีวิตที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงกับคุณอย่างแบบเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนแบบพลิกเลยเห็นชัดๆว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกคุณไปสิ่งที่เราชี้แนะคุณไปเนี่ยอยากให้คุณเก็บไว้แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าโอเคเราจะเปลี่ยนไปในทางนี้ทางนี้ทางนี้ความหวังดีของเราก็คือส่งต่อให้คุณทุกๆเดือนค่ะใครยังไม่ได้กด
อืม ใช่ ค่ะ
Subscribe ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดได้เลยนะคะสถานีโหราศาสตร์ใครที่กดแล้วกดกระดิ่งแล้วไม่ต้องกดแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่ติดตามละ
ค่ะ ไม่ติดตามใช
<laughs> ให้ยังติดตามกันอยู่ไปเรื่อยๆนะคะโอเคเราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
่ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ